อ้าวพี่น้อง ผมกำลังแปะทองนี่เป็นของพระราชทานขององค์สมเด็จพระสังฆราชเอาทั้งหมดสาธุ ดังๆสาธุ อีกที เออชื่นใจไหม ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ท่านเสน่ห์ เออบริจาคร่วมยกช่อฟ้าตอนนี้คุณนายสุภวรรณมาถ่ายหน่อย คุณนายสุภวรรณสุภวรรณใช่ไหม อ่าสุภวรรณมนตรีมาดิ มาเลย เอา จวนจะเริ่มนะครับเอาได้พิธีไปผมตะกรกลับไปที่เดิม เจ้าหน้าที่การออกมา แม่สุภวรรณถอยออกมา ถอยออกมาหน่อยถอย อ่าจากนั่นอ้าวบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วแล้วเราจะยกช่อฟ้าพร้อมกันแล้วบัดนี้ โอ้ยโอ้ย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
เออ กูว่าเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นแน่ที่สหกรณ์หนองหวาย มันต้องมีคนมีเมียน้อยแน่ แต่มันจะแปลงไงกูไม่รู้ไปตกลงกันเอาเอง ท่านมอบหมายให้นี่ครับ ชื่ออะไร ทำไม่ได้กูลงเวทีแน่ชื่ออะไร ฮะ มันมันจ้อแจจ้อแจเอาพร้อมกันหนึ่งสองสามชื่อ ไม่นามสกุลไม่ต้องไปสนใจมันเอาประพัดก็ดีแล้ว ผมร้อยสิบแปดเกิดหรือยัง ใครยังไม่เกิดยกมือ มีเวรมีเวร ราคาหกร้อยห้าสิบบาท เอาไปก่อนเลยทำได้หนึ่งไร่ หนึ่งไร่ได้สามถึงสี่ตัน ลูกละห้าโลอย่างเงี้ยมีแปดร้อยลูกเราคิดง่ายๆไม่ต้องเอามากเอาแค่สองตัน เราประกันขั้นต่ำไว้เท่าไหร่ ท่านไม่ต้องกลัว เราซื้อท่านที่ห้าบาท พี่น้องผมจึงมาแนะนำ หนึ่งไอ้วัดนี่มันคนที่นี่สองท่านปลูกเถอะเงินยังไม่ต้องเสีย ไม่ต้องปลูกเป็นไร่บอกที่ทำนาแล้วก็หว่านข้างรั้วข้างบ้านก็ได้ ยี่สิบสามสิบเมตรก็ได้สี่ห้าสิบลูกท่านขายบ้างกินบ้าง ถ้าทำทุกบ้าน ไปรอด สองท่านบอกไม่อยากทำแล้วมันมันได้น้อยไปเลี้ยงวัวได้เงินก้อนนี้จะได้ส่งโรงฆ่าสี่สิบห้าวันได้ตังค์โอ้โหมันเร็วกว่านี้อีก พี่น้องครับอันนี้เป็นตัวอย่าง เพื่อจะให้ท่าน วันนี้เข้าโครงการให้ได้ก่อน แล้วถ้าเข้าได้เนี่ยมันจะมาเองครับ คนซื้อเนี่ยเขามีแต่ไม่รู้จะประสานยังไง ใครมีเนื้อที่ เลี้ยงไก่ไข่เป็ดไข่ ท่านซื้อวันนี้ พรุ่งนี้ไข่เลย ไม่ต้องมาเลี้ยงตัวเล็กๆเขาบริษัทเขาประกันให้ หนึ่ง เลี้ยงมา เลี้ยงได้ครึ่งทางเพราะเป็ดไก่ไข่ไก่เนี่ยมันออกได้สิบแปดเดือน ไข่เนี่ยสิบแปดเดือนถึงสองปีพอหนึ่งปี วันเนี้ยราคา ไข่ไก่ แพงนะ ตัวไก่ วันนี้ร้อยหกสิบบาท ร้อยหกสิบบาทเนี่ย ท่านซื้อ เอาเงินมาจากไหนนี่ครับสานฝันคนละแสน ถ้าซื้อ อย่างน้อยได้หกถึงเจ็ดร้อยตัว ประการที่สอง เราประกันไข่ ไม่น้อยกว่าซื้อค่าเลย ไข่ไก่สองบาทห้าสิบ
ก็ วันนี้โชคดีนะครับของพี่น้องชาวขอนแก่นโดยเฉพาะที่สหกรณ์หนองหวาย เพราะว่าท่านรัฐมนตรีมาที่นี่นะครับ ก็ให้เคล็ดลับความรวยไปแล้วแต่ว่า ท่านลองบอกสักสองสามข้อว่าพี่น้องที่ขอนแก่นเนี่ยจะรวยได้ต้องทำยังไงตามที่ท่านบอกเมื่อกี้นะครับตามนโยบายของรัฐนะครับ
โครงการสานฝัน สร้างอาชีพ ซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ได้มอบหมายให้ผมมา มาส่งเสริมให้พี่น้อง ในช่วงฤดูแล้งนี้ได้มีอาชีพและมีรายได้ กำหนดไว้ไม่เกิน สี่เดือน ดังนั้นวันนี้เราก็เอาโครงการสานฝันสร้างอาชีพโดยให้พี่น้องยืมเงิน รายละหนึ่งแสนโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ แต่ต้องทำกินอย่างเดียว สองโดยให้มีคนค้ำประกันสองคน รวมเป็นสามคนถ้าสามคนไว้ใจกันได้ก็ต่างคนต่างค้ำก็ กู้ได้ สามแสน ดังนั้นอาชีพที่เราอยากจะขอให้ท่าน มีความตั้งใจ และจริงใจทำจริงๆเพราะเรามีตลาดรองรับ ประการที่สอง เมื่อทำแล้วต้องขยันฮะ เอาใจใส่ เช่นปลูกฟักทองก็ดีปลูกผักก็ดีเนี่ย ท่านต้องดูแล เหมือนลูกหลานก็หมายความทุกเช้าต้องคอยดูเขา ว่ามีแมลงไหม สิ่งสำคัญที่สุดสุดท้าย เราต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อ โครงการซื่อสัตย์ต่อการทำงานจริงๆจังๆเพราะผมบอกแล้ว ไม่มีครั้งไหนที่ง่ายอย่างนี้ ภาครัฐบาลได้ให้เงินมาถึง สามหมื่น ล้าน ในการสานฝันสร้างอาชีพพระท่านนายกย้ำไปให้ทั่วถึง แล้วก็มีตลาดรองรับที่แน่นอนนะครับอย่างปลูกฟักทองเราก็ประกันขั้นต่ำไว้ห้าบาทแต่วันนี้ขายได้แปดบาทก็ว่ากันไป ได้รับแปดบาทนะครับซื้อไม่อั้น ประการที่สองนะครับอยากจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวก็ได้อย่างภาคอีสานนี่ธกสก็บอกแล้วมีคนรับเงินไปแล้วโครงการสานฝันไปเลี้ยงวัวนั้น หลายร้อยรายครับดังนั้นก็เป็นโครงการที่เราอยากให้ทุกคนได้เอาใจใส่ตั้งใจ ในช่วงฤดูแล้งนี้ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีครับขอบคุณนะ
สามหมื่นในตอนนี้กู้ไปประมาณได้ครึ่งยังฮะ
ยังไม่ถึงฮะยังไม่ถึง
อะไรฮะอ๋ออ๋อ
ได้ระดับพันเอง
อ๋อ
ยังไม่ถึง
คนรุ่นใหม่ก็มีใจ รักผ้าขาวม้า
ก็มาที่บ้านแห้วซำสูงขอนแก่นนะครับ เราก็เห็นผ้าขาวม้าหลากหลายเรามาเจอนายกสมาคม
พัฒนาชีวิต เอ่อ นายก พัฒนาชีวิตเพื่อคนพิการครับจังหวัดปทุมธานีครับ
อ่ะก็มาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็ พี่ผู้หญิงนี่ก็มาจากปทุมเหมือนกันก็มาร่วมแต่ว่าพี่ผู้หญิงนี่ก็ใช้
ค่ะ
ไอ้ผ้าขาวม้ามาตัดเย็บตัดเย็บเองเนาะ
ค่ะ ตัดเย็บเองค่ะเป็นกลุ่ม
ออกแบบ
เป็นผู้พิการค่ะ ผู้พิการที่ตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นงานจากผ้าขาวม้าค่ะ
กลุ่มผู้พิการ
ค่ะ
ทำตัวเองพิการไหม
พิการค่ะ
พิการครับน้องเขาจะเอ่อเป็นโปลิโอค่ะเป็นการเคลื่อนไหว
เป็นการเคลื่อนไหวอะค่ะ
เรื่องการเคลื่อนไหว
ขาขาไม่เท่ากันครับ
อ๋อครับครับ
เป็นกรรมการ
อ่า
ของสมาคมพัฒนาชีวิตเพื่อคนพิการด้วยนะคะอ่าเป็นกรรมการด้วยค่ะเป็นกรรมการ
อ่ากรรมการอ่านี่นายกนี่กรรมการนะ ท่านก็คิดตัดเย็บชุดเหล่านี้เอง
ใช่ค่ะ
เอ่อโดยดูแบบจากไหนไหม
อันนี้เราก็เรียนมาค่ะ เรียน เรียน คือเรียนตั้งแต่ออกจากโรงเรียนก็ไปเรียนอาชีพอะค่ะ
อ่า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 
ค่ะเรียนตัดเย็บเสื้อผ้า
นะครับเอาเอาผ้าไทยเนาะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผ้าไหมอะไรก็ตามแต่มาทำได้รับความนิยมไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ดีอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เขานิยมทำผ้าไทยก็
เป็นอาชีพ
ค่ะก็จะออกขายตามงานที่ว่าเป็นงานอย่างโอท็อปอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ ดีกว่าอยู่เฉยๆ
ค่ะค่ะ
พิการแล้วทำอะไรไม่ได้แต่นี่พิการแล้วสร้างอาชีพได้
ใช่ค่ะ
อันนี้ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ครับ ข้างหลังจะดูดีไหมครับ
ข้างหลังจะมีเชือกผูกอะครับ คือปรับระดับของเอ่อกระโปรงให้กับรูปร่างได้เข้ากันนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่านะครับ
ก็จะมีงานหลายหลายแบบค่ะ
แล้วก็ อ่า เพราะว่าผ้าขาวม้านี่ มันเป็นมาแต่บรรพบุรุษเนาะผ้าขาวม้าเราปัจจุบันนี้ก็แปรสภาพไปเป็นเสื้อผ้าเป็นเครื่องนุ่งห่มอะไรก็ว่ากันไป สังคมของท่านนี่ ช่วยทำอะไรกับเหล่าสมาชิกบ้าง
ครับ ก็สมาชิกนะครับก็จะเอ่อส่วนมากอะครับก็จะ เอ่อด้านด้านด้านอาชีพแล้วก็ด้านช่วยเหลือเอ่อคนพิการนะครับ
อืมอืม
ด้านเอ่อกายอุปกรณ์ เช่นเอ่อ ขอรถวีลแชร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ประสานกับหน่วยงานองค์กร
อืม
ภาครัฐหรือเอกชนขอมาให้
ช่วยทำประโยชน์
ใช่ครับบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมครับ
อ่านะก็ สมาชิกท่านเยอะไหม
สมาชิกตอนนี้ก็ประมาณร้อยกว่าคนครับ
โอ้นะ
ครับ
อยู่ในเขตอำเภอทั้งทั้งจังหวัดเลยนะ
เอ
เป็นก่ลุ่มเป็นกลุ่ม
อ เป็นกลุ่มครับเป็นกลุ่มครับ
อ่า นะ ก็เนี่ยฮะ ผ้าขาวม้าไม่ใช่แค่มาคาดแล้วก็อาบน้ำอย่างเดียว วันนี้ทาง สมาคมนะของของผู้พิการก็นำไปใช้ประโยชน์ได้
ครับ ใช่ครับ
นะครับก่อเกิดประโยชน์อะไรมากมายเลยนี่เป็นเป็นสิ่งดีนะครับ
นี่คือประโยชน์ของ
ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้านะครับไม่ใช่เอาไปอาบน้ำนะครับ เนี่ยเป็นชุด นะสร้างอาชีพอะไรได้นะ
สมบัติคุณสมบัติของเขาคือถ้าสมมติว่าเอาไปซักไปอะไรแล้วเงี้ยมันจะนิ่มอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่ามันเป็นฝ้ายผสมเลยอนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เผื่อว่า เผื่อพี่เดี๋ยวเกิดพี่โกหกว่าว่าพิการต้องเดินให้ดูนะฮะพิการไหม เดินเดินกลับไปที่นั่งฮะอ่าดู นะพิการจริงนะ <laughs> เดี๋ยวแอบอ้างว่าพิการ <laughs> พิการจริงไปไปนั่งเลยครับไป
มีบัตรจากทางราชการ
อ่าเดี๋ยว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 พี่พี่เดินมานี่ก่อนเออเออ อ่าเดินยืนก่อนยืนก่อนแล้วก็แล้วก็อย่างผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยไปเข้าสมาคมพี่ผมต้องทำให้ตัวเองพิการก่อนใช่ไหม
ถึงจะเข้าได้นะถ้าไม่พิการจะเข้าได้นะ
<laughs> อย่างนั้นยังไม่เข้าดีกว่า อ่ามามา
เป็นเป็นไอ้นี่ก็ได้
อ่าเป็นไรฮะ
อ่า เป็น
อ่า
เป็นเป็นเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ได้เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ได้ค่ะ
ได้ ได้ อ่า กลุ่มทอผ้าของของเราเนี่ยที่บ้านแห้วใช่ไหม
ค่ะ
ทำอะไรกันบ้างครับ
กลุ่มทอผ้านี้ก็ได้รับการส่งเสริมจากส่วนจังหวัดแล้วก็ส่วนของอำเภอพัฒนาชุมชนของอำเภอ แล้วเราจะมีกองทุนที่แยกออกจากศูนย์สาธิตในส่วนหนึ่ง สี่หมื่นนี้เรามาพัฒนาสองหมู่บ้านค่ะหมู่ที่เก้าหมู่ที่แปดก็จะมีกลุ่มทอผ้าประมาณสามสิบคน แล้วก็จะส่งผ้าทอทอเสร็จแล้วก็ส่งเข้าศูนย์แล้วก็จัดตลาดจำหน่ายเมื่อมีงานบางครั้งก็โอท็อปที่จังหวัดขอนแก่นก็จะมีทีมนวัตวิถีไปด้วยค่ะแล้วก็มีบางชุมชนก็จะขายตาม ตามงาน ก็จะเป็นช่วยผู้ปกครองไปในตัวค่ะ
รายได้พิเศษ
ค่ะเป็นรายได้พิเศษก็เป็นแม่ครูก็เลยเป็นที่ปรึกษาเป็นส่วนประสาน
วันนี้กลุ่มเราพอมีกำไรไหม
กำไรนี้สมมุติว่าเราเรารับมาแปดสิบขายเข้าศูนย์ร้อยหรือร้อยยี่สิบแล้วแต่ลายผ้าค่ะจะอยู่ราคาร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบในส่วนหนึ่งก็เข้าให้สมาชิกศูนย์เรา ค่ะส่วนหนึ่งก็พัฒนาต่อ
พอไปได้
ค่ะก็พอไปได้แต่ถ้าจะให้เพิ่มหน่อยก็คือถ้ามีงานกิจกรรมต่างๆชุมชนก็ช่วย ส่วนหนึ่งก็จะประสานในส่วนราชการส่วนบริษัทแบบนี้ก็รับไปแล้วก็เป็นหน้าที่ส่วนประสาน
ดีใจได้ไปขอนแก่นละนี่คือดินแดนของภาคอีสานทุกคนอยู่มากันโดนนานโดยเฉพาะที่บ้านโนนสูงของเฮา คนขอนแก่นละขยันไม่เบา ทำงานนะเอาเอาชาวขอนแก่นเอาดาดาดา ดาดาดา ดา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  ดาดา ดาดา ดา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  บ้านเราคือบ้าน บ้านเราคือบ้าน บ้านแห้วใช่
บ้านแห้วสมหวัง
บ้านแห้วสมหวังได้กินแห้วไหม
ไม่ค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง